จับเวลาตรัสแล้วไม่คืนคำเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
คำอะไร
ตรัสแล้วไม่คืนคำ
คำอะไร
คำสัญญา คำพูด
เหมือนตอบแต่ลำพึงลำพันเบาๆ
คำสัญญาค่ะ
ก็คือเราเรียกว่าคำอะไร
คำพูด
ถูกต้อง แต่เราไม่คืนคำไม่คืนคำก็คือคำพูดที่พูดออกไปแล้วก็รักษาสัญญารักษาคำพูดข้อต่อไปฟังดีๆแล้วถ้าตัดแล้วไม่คืนกรรไกร ได้ไหม
ตัดแล้วไม่คืนกรรไกร
ได้ไหม
ก็ได้
เพราะ
ก็เขาไม่ได้ทวงอ่ะ
ถูกต้อง ไปข้อต่อไปฟังดีๆการ์ตูนเรื่อง The ไคออนลิงมีตัวเอกเป็นสิงโตหรือเป็นลิง
ใครอ้อนลิง
อืม
ใครอ้อนวะ ใครอ้อนลิงแล้วคำถามว่าอะไรนะคะ
เออมีตัวเอกเป็นสิงโตหรือเป็นลิง
ไม่มีการ์ตูนเรื่องนี้อะค่ะ
เรื่องอะไร
จริงๆแล้วต้องชื่อ Lion King
แล้วนี่เรื่องอะไร
เรื่องของมันเถอะค่ะ
คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย
ใครอ้อนลิง
เออ มันก็ไม่มีอยู่แล้วอย่าไปคิดมากเลย
ใครอ้อนลิงน่าจะเป็นสืบสวนสอบสวนว่าตกลงใครวะอ้อนลิง
แล้วก็ไปอ้อนทำไม
เออใช่ต้องผลประโยชน์คืออะไรอ่ะ
เพื่ออะไร
ลิงเก็บอะไรไว้อ่ะ
ถูก ไปสามแล้ว สามแล้วสามแล้วสามแล้วเชียร์อีกข้อหนึ่งเพื่อเป็นประตูแพ้ได้ก่อนดราก้อนบอลไม่รู้เคยดูหรือไม่จะเป็นคำถามในเรื่องดราก้อนบอลต้องรวบรวมลูกแก้วให้ได้กี่ลูกเพื่อขอพร
โอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ดูเลยค่ะเป็นการ์ตูนผู้ชาย
ได้ดูไหม ไม่ได้ดูแบบจริงจริงจังๆอาจจะเคยได้ยินโหต้องเดาเลยต้องรู้เพราะมันก็เลยกลายเป็นข้อยากสำหรับผู้ไม่รู้
อ้าวเจ็ดอะ
เอาเจ็ดเพราะ
มั่ว
มั่ว เพราะอะไรก็ไม่รู้เพราะมั่ว
เจอว่ะมีหลายเวอร์ชัน
ถูกต้อง มาจากไหนเนี่ย ตัวเจ้าตัวบอกก็ไม่รู้ใคร
ลูกตาลูกตา
เออใครเป็นถูกเป็นประตูแพ้เรียบร้อยแต่จะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้ข้อต่อไป
พี่หนูตอบถูกเหรอเมื่อกี้
ปิดประตูแพ้จะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้ฟังดีๆเพื่อเป็นแชมป์ The Lord of the Rings เคยได้ดูไหม
ไม่เคยเลย
ไม่ดูอีกแล้วต้องมั่วอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อเป็นแชมป์ ในเรื่อง The Lord of the Rings ต้องรวบรวมแหวนให้ได้กี่วงเพื่อขอพร มั่วใช่ไหมจะตอบเนี่ยไม่ได้ดูด้วย
ไม่ได้รู้จักด้วย
โอ้โห ถ้ามั่วโดนอีกทีก็มหัศจรรย์แล้วล่ะ
มั่วว่าไม่ต้องรวบรวมเลยอ่ะมีแหวนอยู่ว่าอันเดียวอ่ะ
เพราะ ไม่เกี่ยวอะไรเลยเพราะเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขอพรอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อ๋อ
ถูกต้อง ถอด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 เข็มขัดถอดเข็มขัดเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดเข็มขัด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 เดี๋ยว
ไอ้โมถ่ายรูปถ่ายรูปโมถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดเลยสุดยอด
เป็นแช โอ้
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
แพ้แพ้
คุณเดายังไงของมันเนี่ย
สองดาวสองติดเลยอ่ะ
นี่ถือว่าเดาตัวเราเดินฟิวเจอร์กันดีกว่าปะ
โอ้
เดินฟิวเจอร์ไปหา
เออ หาพอด้วยโอ้
ผู้หญิง ผู้หญิง
เวลายังเหลือเอ้าลองดูข้อต่อไปก้อยไปส่งกิฟที่จะขึ้นรถไฟไปซื้อลาบก้อยที่เมืองกาญแต่การโทรมาบอกก้อยว่าฝากกิฟซื้อด้วยสรุปว่าก้อยต้องซื้อลาบก้อยกี่จาน
ก้อยไปส่งกิฟต์เพื่อจะไปซื้อ
อ่า อ่า
แล้วการก็โทรมาบอก
อ่าบอกว่าก้อยฝากกิฟซื้อด้วย
ก้อยฝากกิฟต์ซื้อด้วย
เออสรุปว่าก้อยต้องซื้อลาบก้อยกี่จาน อันนี้ตอบได้หรือจะมั่ว
อ๋อ ไม่ต้องซื้อ เพราะว่ากิฟต์เป็นคนต้องไปซื้อ
ใช่ไหม
ใช่
เออนะถูกต้อง อ่า หกแล้วหกแล้วหกแล้ว นะอ้าวเหลืออีกสี่สู้กับตัวเองอย่างเดียวช้างสีดอกเคยได้ยินไหมหมดเวลา ก็ใช้เวลาไปพอสมควรแต่ว่ามันก็เลยกรณีถูกนะ
พี่ตาครับก่อนก่อนโมจะลงมาพวกผมออกจากสตูได้เลยป่ะครับ
ครับ
โหใจเย็นดิ
ลงมาในฐานะแชมป์